ร้อยปลาหมึกร้อย
ร้อยปลาหมึกร้อย
ปลาหมึกแถวไหนแพงที่สุดครับเนี่ย
ข้างบนเลยค่ะ
แถวบนเลยเหรอแถวบนเลย
แถวบนแถวบน
โอ้โห นี่เหมือนวัยรุ่นมาขับรถเที่ยวเลยนะครับ
นะ
นี่ขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงอะเนี่ย
ออกตะกร้าทุ่มครึ่งอะ
ทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่ง
เออ แล้ววนไปไหนบ้างครับลุงครับ
วนเข้า
โอเคฮะ
ไปเคหะก่อนแล้วก็วนมาอย่างเงี้ยแล้วก็เข้ากองเสือไปกอกหนองแล้วก็
เออ เออ แล้วนี่อาบเพิ่งอาบน้ำมาหรือไงเลยเนี่ยนะป่าแป้งขาวเลยนะ
ก็ออกหก
เออ
ออกทุ่มครึ่งเลยอาบน้ำให้ดีก่อนนะ
ขายมานานหรือยังเนี่ย
สามสิบปีได้แล้วครับ
สามสิบปีแล้ว แล้วนี่มันคืออะไรครับน้ำจิ้มหรืออะไรล่ะครับ เนี่ยเหมือนอ๋อน้ำจิ้ม แหม
ร้อย
เหมือนขวดห้าลิตรเลยนะเนี่ย มีไข่ปิ้งด้วยนะครับ แล้วก็ปลาหมึกด้วย
ห้าลิตรมันต้องอีกขวดนึงอันนี้
รอ
แล้วเอา
อ๋อแล้วไงเอาก็วนขายรอบเมือง
ในไปนี่แล้วก็เดี๋ยวก็ไป
เออ
วัชระแล้วก็กลับบ้าน
อ๋อ หมดไหมหรือว่าไม่เอาแค่รอบเดียว
ได้รอบ ได้รอบ ค่ะ
รอบเดียว
ได้รอบหนึ่ง
ได้รอบหนึ่ง
กลับบ้านแล้ว
เออ รอบหนึ่งกลับบ้านนะครับ อ่ามาอุดหนุนกันนะ
ตู้ไม่ไหว
นะครับ วัยรุ่นสร้างอนาคตครับ <laughs>